พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะคะ เห็นบอกว่ามีประชาชนเดินทางไปให้กำลังใจทหารแนวหน้ากันแบบคึกคักเลยทีเดียว แล้วก็มีบางคนเอาของไปขายด้วยนะ
ครับ
เออนะเป็นแบบธงชาติอะไรต่างๆเนี่ยนะก็เป็นบรรยากาศที่บ้านหนองจานค่ะชายแดนไทยกัมพูชาตลอดทั้งวันเนี่ยมีประชาชนพากันเนี่ยเดินทางไปนะร่วมให้กำลังใจ
อืม ครับ
ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจานเห็นไหม
อืม
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาเอาของที่ระลึกเป็นธงชาติไทย
โบอะไรต่างๆนะ
เออนะคะนี่แหละนะเอามาวางขายมีมีหมดทุกอย่างอ่ะมีหมวกริบบิ้นโบใหญ่
อ่า นี่ คุณ ไฮโซโบใหญ่เลย เออ
เอามาขายแต่ว่าโบใหญ่แต่ราคาย่อมเยานะจ๊ะราคาไม่แรงขายดีมากเลยในพื้นที่บ้านหนองจานค่ะที่มีประชาชนเข้ามาให้กำลังใจทหารกันเป็นจำนวนมากอย่างวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะบ้านหนองจานเต็มไปด้วยสีแดงขาวน้ำเงินสร้างบรรยากาศที่สวยงามและก็เต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ของความรักชาติและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติค่ะ
ใช่
ตั้งใจทหาร
อันนี้ถือเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักคะตอนนี้
อาชีพอาชีพเสริมค่ะ
อาชีพเสริมนะคะสำหรับช่วงสถานการณ์ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือว่าใครๆมาก็ต้องมีธงชาติ มีลายธงชาติ
ใช่ค่ะมีสัญลักษณ์ แสดงสัญลักษณ์ค่ะนี่คือประเทศไทยค่ะ
อ่า อ๋อ นี่ก็จะเป็นธงด้วยสำหรับถ้าคนที่ต้องการธง
ใช่ค่ะ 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 ใช่
คือ
ถ้าเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะ
นอกจากนี้เห็นว่ามีเจ้าของร้านน้ำนะครับมาจากอรัญญประเทศนะเข้าไปเลี้ยงน้ำลำไยสามร้อยแก้วให้กับทหารตำรวจประชาชนเลยคือเหมือนกับไปแจกให้มันทั่วถึงอ่ะคุณผู้ชมได้ชื่นใจคลายร้อนกันนะครับ
น่ากิน ค่ะ
แล้วก็ยังมีเมนูอาหารด้วยนะหมูไข่กุ้งอะไรต่างๆโอ้โหนะ
จัดเต็มเนาะ
ปรุงอาหารนะพร้อมกับน้ำจิ้มรสแซ่บมาเสิร์ฟถึงที่ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นกำลังใจให้กับทหารนะครับแล้วบรรยากาศที่นั่นเนี่ยก็ยังคงเต็มไปด้วยความคึกคักนะแล้วก็อบอุ่นโดยเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์แบบนี้จะเยอะเลยอย่างที่เขาบอก
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ